มาค่ะ เรามาต่อที่ part ที่สองกันเนาะก็คือ part 阅读 เนาะก็คือ part การอ่าน อืม เราจำตอนแรกไม่ได้ขอโทษจริงๆ แต่อันที่สองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ฝังใจเลยจำได้ ก็คือการเติมลงไปในช่องว่าง พวกเราจำได้ไหมคะที่ว่ามันจะเป็น passage หนึ่งอะแล้วเขาก็จะมีบริบทมา แล้วก็เขาจะขีดช่องว่าง แล้วก็เป็นบริบท แล้วคราวนี้เราก็จะต้องเอา A A B C D E F ตรงนั้นอะเข้าไปเติมถูกปะแต่ว่าความ advance ของอันเนี้ยคือมันแบบประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เลยทุกคนโหดมากนะ แล้วที่สำคัญนี่อยากจะให้พวกเราดู มันจะเป็นทรงแบบเนี้ยค่ะ เขาจะมีช่องสี่เหลี่ยมมาให้เราแบบเนี้ย เห็นปะมันจะเป็นช่องว่างช่องว่าง แล้วเขาก็จะเขียนว่า F แล้วเขาจะเว้นช่องว่างเป็น D เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยแหละที่จะทำให้เราแบบจะต้องมานั่งอ่านแล้วเราก็จะต้องดู choice แล้วประเด็นคือปากกาเขียนอะไรไม่ได้เลย เขาไม่ให้เราพกปากกาเลยนะ บนโต๊ะมีแค่คอมกับอืมเมาส์เท่านั้นอะไรเงี้ย อันนี้คือความยากที่ทำให้ มันยากจริงๆในการที่แบบเราจะต้องแบบประมวลแล้วไหน เราจะต้องมาจำว่าเฮ้ย A เราเอาไปแล้วนะ F เราเอาไปแล้วนะ อันนี้คือความยากจริง ต่อมาที่สามเนาะในด้านของการอ่านเนื้อเรื่อง อันเนี้ยโหดเข้าไปอีกค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อต่อหนึ่ง part นะ ต่อหนึ่ง part เนาะที่มันจะเป็น passage หนึ่งอะค่ะ แล้วให้เราเลือก choice แต่ความ advance ของมันเพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามีทั้ง choice แล้วก็มีทั้งพิมพ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วมันมีประมาณถ้าเราจำไม่ผิดนะ มันมีประมาณห้า part เลย แล้วห้า part คืออย่างละเจ็ดข้อ คือแบบเรา error ไปเลยอะแบบ คือนั่งมองเวลาแบบเดี๋ยวมันยังไงมันก็ไม่ทันอะคือพยายามแล้วแบบสู้ดิสู้ดิแบบพยายามพูดกับตัวเองสู้สู้สุดท้ายก็ไม่รอดจ้าคือแบบ <laughs> ได้แต่นั่งมองเวลา แต่ว่าเราพยายามกดไปทุกข้อเลยนะ แต่อันไหนที่เป็นพิมพ์เราก็พยายามแบบพิมพ์ให้ได้ เนื้อหามันยากตรงที่ว่า มันไม่สามารถหาทางหาจากตัวบริบทได้ทันทีอะค่ะ มันก็ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์อีกทีนึง แล้วก็ต้องไปดูว่าเฮ้ย อันนี้จะตอบอะไร แต่ไอ้ตรงที่เราพิมพ์อะมันง่ายตรงที่ว่ามันมีให้เราตอบได้เลย แต่ถ้าอันเป็น choice อะเขาตั้งโจทย์มาโหดมาก มันจะไม่เหมือนแบบ passage เก่าๆที่ เราพอดูโจทย์ปุ๊บเราไปดูในบริบท เอ้ย อันนี้เจอเติม อันนั้นอะแล้วมันแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือความยากเนาะ อันนี้ก็คือ part เขียนนะคะ จะ เอ้ยไม่ใช่ part อ่านก็จะประมาณนี้